คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนะคะของปีที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลนะคะก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนค่ะที่มีปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะเพื่อช่วยกันในการไกล่เกลี่ยทำให้ปัญหานี้ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยมันบรรเทาปัญหานี้ลงนะคะรายละเอียดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนะคะจะมีการดำเนินงานไปแล้วอย่างไรกันบ้างค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณกฤษ กันนะพันธุ์ปลัดอำเภอเมืองพิษณุโลกตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอเรียนถามก่อนเลยนะคะว่าหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ 1 เดือนแล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่มาลงทะเบียนในเขตอำเภอเมืองเนี่ยมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับครับ ครับต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ
โครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับเป็นของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ของรัฐบาลเนี่ยครับ
อือฮึ
ตั้งแต่เปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่1ธันวาคมที่ผ่านมานะครับระยะเวลาคือให้ลง1ธันวาคมถึง29กุมภาพันธ์
ครับ
นะครับของปีนี้นะครับ
ครับ
ยอดของอำเภอเมืองที่รับผิดชอบอยู่นะครับผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนี่ยท่านนายอำเภอได้มอบหมายผมให้มาชี้แจงข้อมูลนะครับ
ครับ
ลูกหนี้ที่ลงทะเบียนณตอนนี้มีประมาณสักเกือบ600รายนะครับประมาณ
600 ราย
อืม
เกือบ600 รายครับส่วนเจ้าหนี้ก็ประมาณ500กว่าราย
ครับ 500 กว่าราย
นะครับ ที่ต้องบอกว่าทำไมไม่สัมพันธ์กันระหว่าง
อาใช่
ครับ
เจ้าหนี้ลูกหนี้ก็เพราะว่า
ๆอือฮึ
ปัญหาก็คือลูกหนี้พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบางทีก็ไม่ทราบ
ว่า
ครับ
ชื่อสกุลจริงของทางเจ้า
อา
เจ้าหนี้เป็นใคร
หนี้
ครับ
มันทำให้เวลาลงไปแล้วเนี่ย ข้อมูลไม่สอดคล้องกันหนี้เนอร์ก็อาจจะ
อา ยอดไม่สอดคล้องกัน
ใช่ครับไม่สัมพันธ์
ครับ
ใช่ค่ะ
กันครับ
ทีนี้มูลค่าหนี้อะครับผมของลูกหนี้อะครับรวมกันเนี่ย600 กว่ารายเนี่ยเป็นมูลค่าหนี้ประมาณเท่าไรครับ
ณตอนนี้ที่ดูข้อมูลล่าสุดนะครับประมาณเกือบ60
ครับ
ล้านนะครับ
60 ล้าน
เฉพาะพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ
อืม ค่ะ
ถือว่าสูงนะถือว่าสูง
ก็ คือเวลาลงทะเบียนเนี่ยก็จะผ่านทางอาจจะ
ครับ
walk in เข้ามาที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหรือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องระบุข้อมูลลูกหนี้ข้อมูลเจ้าหนี้และที่สำคัญก็คือยอดหนี้เนี่ย
อือฮึ ว่า
อา
มันถึงจะขึ้นครับ
เท่าไร
ครับ
อานะคะแล้วจากการที่เปิดลงทะเบียนมากว่า1เดือนนะคะรูปแบบไหนที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าร่วมโครงการมากกว่ากันระหว่าง
ครับ ครับ
Walk in กับลงทะเบียนออนไลน์คะ
อืม ครับ
ช่วงแรก ช่วงแรกๆที่ kick off มาเลยก็คือเขาจะเดินมาที่ศูนย์ดำรงธรรม
อ
อา
อำเภอครับ
า
แต่พอเราประชาสัมพันธ์มีการประชาสัมพันธ์ทางของทางจังหวัดพิษณุโลกเองหรือว่าทางสื่อทางโทรทัศน์เองที่มาออกรายการเมื่อครั้ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนเองเนี่ย ชาวบ้านก็โหลดแอปพลิเคชันไทยดีแล้วก็มาลงข้อมูล
อา
อือฮึ
จะสะดวกกว่า
อา
ได้สะดวกด้วยนะคะอยู่ตรงไหนก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะแล้วปัญหาที่เจอในช่วง
ครับ ครับ ครับผม
อืม
1เดือนนะคะนอกจากลูกหนี้ไม่รู้ว่าเจ้าหนี้คือใครปัญหาอื่นๆที่เราเจอเนี่ยมีอีกบ้างไหมคะ
ปัญหาหลักสำหรับ การดำเนินโครงการเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อยากจะนำเรียนตรงๆว่า เบื้องต้นนอกจากการรับลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็คือควรจะระบุข้อมูลให้ชัดเจนก่อน
อืม
ลูกหนี้ท่านชื่ออะไร
ครับ
เจ้าหนี้ชื่ออะไรและมูล
อ่า
อืม
หนี้เท่าไหร่มันถึงจะไปขึ้นในระบบ
อ่า
นะครับและที่สำคัญปัญหาหลักๆคือเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าหนี้นอกระบบเนี่ย เขามักจะไม่มีสัญญา
อ่าไม่มีสัญญา
ไม่ทราบชื่อเจ้าหนี้
ใช่ เป็นสัญญาใจ
อ่าคือพูดง่ายๆคือมาคือข้อมูลไม่ครบ
ครับ
<laughs>
ข้อมูล
ครับ
ใช่
ของตัวเองซึ่งเป็นลูกหนี้อะครบแต่ข้อมูลของเจ้าหนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็คือเหมือนเป็นหมวกกันน็อกก็รู้แค่ว่านายก
ครับ อ่า
แต่ไม่รู้นายกชื่อสกุลจริงอะไรอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คือปัญหาหมวกกันน็อกนี่คือเยอะไหมคะเกิน50%ไหม
โอ้ผมว่าเกินครับ
โอ้โ
เกิน
คือถ้าหนี้นอกระบบมาอันดับแรกเลยคือหมวกกันน็อกมาเบอร์หนึ่งเลยครับ
ฮ
ครับ
ค่ะ
แทบทั้งนั้นครับ
โอ้โฮแล้วอย่างงี้ในอนาคตค่ะถ้าเราจะนัดเข้ามาไกล่เกลี่ยเนี่ยเราจะทำยังไงดีคะ
อืม อืม
สำหรับการดำเนินการไกล่เกลี่ยของทางอำเภอเมืองนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนำเรียนในส่วน
ครับ
ค่ะ
ของอำเภอเมืองนะครับก็สามารถไกล่เกลี่ย
ครับ
ได้ไปแล้ว จำนวนหนึ่ง
อือ
ครับ
นะครับ
ฮึ
ต้อง บูรณาการกันต้องยกเครดิตให้ทางสภ.เมือง
ครับ
อือฮึ
ด้วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเพราะเราทราบดีว่าหนี้นอกระบบ
อ่า
เจ้าหนี้คือหมวกกันน็อกอะไร
อือ
ครับ
แบบนี้ครับคือสภาพบังคับทางตำรวจเขาจะมีการบูรณาการกันก็คือ
ฮึ
อืม
สามารถเรียกเจ้าหนี้มาคุยตกลงทำสัญญาเรียบร้อยได้
อ่ากันได้อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คิดง่ายๆคุณผู้ชมค่ะถ้าเจ้าพนักงานเรียกกับตำรวจเรียก
อ่า
ใครจะมาก่อนก็ตำรวจเรียกมาก่อน
ก็ อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆคือเราบูรณาการกั
ครับ
<laughs> อาใช่
นร่วมกัน ทางปกครองเองก็มีกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางแพ่งอยู่
ครับ
ค่ะ
ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็มีตามพรบการไกล่เกลี่ยทางตำรวจก็จะมีอำนาจทางกฎหมายอาญาอยู่นะครับ
อือฮึ ค่ะ และในการทำงานร่วมกันแบบนี้นะคะวันที่14นี้เราจะมีการจัดงานอะไรเพื่อประชาชนในการแก้ไขปัญหาหนี้
อืม
อันนี้มีการแจ้งมาเบื้องต้นนะครับ
คะ อือฮึ
ครับ
แต่เดี๋ยวทางจังหวัดพิษณุโลกศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการอีกทีแต่ทราบมาว่าจะ kick off เขาเรียกว่าตลาดนัดแก้หนี้นะ
อาดี
อ่า
ครับ
จังอืม
วันที่14น่าจะวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
เราความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก็จะบูรณาการการระหว่างปกครองตำรวจสำนักงานยุติธรรมจังหวัด หรือหน่วยงานต่างๆที่เขามาร่วมกันในการแก้ไข
ครับ
อืม
ปัญหาเนี่ยก็อาจจะมีสถาบันทางการเงินด้วย
อ่า
เพราะผมขออนุญาตนำเรียนตรงๆเลยว่า
ครับ
จุดประสงค์ของลูกหนี้ที่เขามาลงเนี่ย
ค่ะ
เขาอยากได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อหรือว่าธนาคารทางการเงิน
อืม ครับ
เพื่
มันเข้าไม่ถึงสินเชื่อ
อที่เขาจะได้ไปกู้เงินอาจจะมีดอกเบี้ยน้อยหรืออะไรเพื่อเอามาปลดหนี้ที่เขาเป็นอยู่เนี่ย
ใช่ ครับ อ่า ครับ
อันนี้แทบทั้งนั้น
อืม
อ่า
แทบจะ 100% เลยที่
คือเหมือนเรา
ค่ะ
ความต้องการ
พยายามปิดหนี้นอกระบบเพื่อเอาหนี้ของตัวเองเนี่ยเข้าสู่ในระบบ
ในระบบ
ครับ
อ่าให้ได้
เพราะว่าอัตราเนี่ยมันไม่สูงเท่านอกระบบนอกระบบเนี่ยคือมันสูงมากจริงๆใช่นะคะเคยมีการสำรวจไหมคะว่าอัตราดอกเบี้ยหนี้นอกระบบเนี่ยที่สูงมากที่สุดที่เราพบในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยเท่าไรคะ
ใช่ ใช่ครับมีความไม่เป็นธรรมในเรื่องของดอกเบี้ยอืม ที่โหดๆเลย
ก็
ประมาณร้อยละ
ก็
25 30
เท่าที่ทราบมาที่
จากเนื้อ
ครับ
เขาแจ้งนะเคยถามมาก็เกือบ50ก็มีนะครับ
ข่าวอะฮะ โอ้ my god คือสูงมากใช
เท่าที่ทราบเนาะ แต่หลักฐานก็ต้องว่าไปตามหลักฐานเพราะว่าถ้าเราปรากฏชัดว่าถ้ากระทำผิดทางอาญาแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการตามหน้าที่เลย
่ อืม อือฮึ
ครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอันไหนที่ไกล่เกลี่ยได้เลย
อา
อือฮึ
เราก็ทำเลยที่ไม่ต้องรอนโยบายเลยซึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นหน้าที่หลักของเราอยู่แล้วครับ
ค่ะแล้วโครงการนี้นะคะไม่ได้ช่วยเหลือเพียงลูกหนี้เท่านั้นนะคะเจ้าหนี้บางคนเนี่ยเอ๊ะเป็นเจ้าหนี้นอกระบบอยู่นะคะอยากที่จะ เป็นเจ้าหนี้ที่อยู่ในระบบเนี่ยสามารถสมัครได้ไหมคะ
อา
ให้ถูกต้องตามกฎหมายจะได้ทำอาชีพไปเลย
คือถ้า
ครับ
ลงทะเบียนตามนโยบายโครงการนี้จริงๆก็คือเน้นลูกหนี้นะครับ
ในลูก
อ้อ
แต่ถ้าหากว่าเจ้าหนี้ประสงค์จะไกล่เกลี่ยให้มาเดินมาที่ศูนย์ดำรงธรรมเรา
หนี้ ครับ
อือฮึ
อา
สามารถเชิญไกล่เกลี่ยได้ทันทีเลย
อะ
นะครับ
ครับทีนี้อยากให้ท่านปลัดครับได้เน้นย้ำถึงการให้ประชาชนเนี่ยรีบมาลงทะเบียนก่อนวันที่29กุมภาพันธ์นี้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับก็การที่จะได้รับการพิจารณาช่วยเหลือต่างๆนะครับอยากให้ลงทะเบียนกันตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับก็
ครับ
อืม
คือเขาจะปิดรับลงทะเบียนวันที่29นะครับ 29 กุมภานี้ก็อยากจะฝาก
ครับ
ทุกๆท่านนะครับที่มีปัญหาหนี้นอกระบบก็อยากจะให้ลงทะเบียนกันให้ชัดเจนและภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผม
ครับ
ค่ะก็ลงทะเบียนกันได้นะคะจนถึงวันที่
ครับ
29 กุมภานี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วถ้าโครงการวันที่ 14 นี้เคาะแล้วยังไงติดต่อทีมงานของเรามานะคะเราได้ประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมรู้นะคะเพราะว่าโครงการนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชน
ได้ครับ ได้ครับถ้า
ใช่ครับ
จริงๆค่ะ
ชัดเจนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งมาอีกทีนะครับ
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะค
ครับผม
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ะที่มาร่วมพูด
ครับ
ขอบคุณครับ
คุยในรายการวันนี้ค่ะ